โอ้เรียบร้อย พูดแล้ว
มากมันกระยางมาตามทางนี่ ไปไปไปเด้อ
หาเราเบิ่งสิ่งวัวสิ่งควายนี่แล้วนี่
ขึ้นเลย
เออ
ไปแล้วกัดไปข้างหน้าแล้วกัด
บ่มีไม่อย่างกัดมันติ
จักแล้วกัดมีกัดเสือห้องคุณเหตุ
เออ
เขาก็ดึงขึ้นมา
เจ้าว่าดึงขึ้นมา
เออเขาก้อนนี้ดึงขึ้น้มาตายอยู่ผู้ใดกลางน้ำผู้ใด
โอ อ๋อผู้เดียว กำลังย้ายพูดทนเลย ห้าสิบพูดพูดละแสน อ้าวย้ายถุงยางเรียบร้อยได้ได ก็จะฮอดยามคุบด้วยนี่ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีที่ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย หลังจากลงมาแต่ป่าทุกคนเห็นข่าวดีแล้วทุกคนเลย ควายเพิ่นล่มทุกคนเลยควายใส่บ้านนี่เพิ่นล่ม ก็เลยที่ไปเอาพูดสินควายน้ำเพิ่นมาแต่ จะเต็มบ่เต็มมันยังบ่จักนะไว้จะไปเบิ่งน้ำกันนี่แหละว่าพวกเพิ่นพาเฮ็ดพูดเท่าใดทุกคนเลย ไปไปเบิ่งน้ำกันนะ เฮ็ดพูดใหญ่หรือพูดน้อย ได้ยินแว่วๆว่าพูดละห้าแสนทุกคนเลย เข้าไปหาหุ่มหลายๆคนน้ำเขาทุกคนนะ ไปเบิ่งกันอ๋อหมูตัวนี้ยังไงทุกคน อ๋อหมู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  โอ้โห หมูแม่หมูแม่ <laughs> หมูบ้านทุกคนเลย ก็หลายคนแท้ แซวอยู่เลย โอ้เรียบร้อย พูดแล้ว
มากมันกระยางมาตามทางนี่ ไปไปไปเด้อ
หาเราเบิ่งสิ่งวัวสิ่งควายนี่แล้วนี่
ปีนี้ฮอดย่าฮอดอ่องหน้าสมอยเลยแต่ว่า
<laughs> กำลังเห็ดพูด
มาเจ็ดเจ็ดปลาย
มาหอดครัวแล้วแหละคนนี้
มีห้าวแล้วเนาะปีนี้มันกับมัน
เห็ดพูดตัวใดปานเห็ดพูดตัวใด
จังว่ายังเบิ่งก่อนสิเว้ากันนั่นเลยดิ
เห็นเอาเลยจะให้มันล่มเลยนี่นะ เออ
มันจะหลุมมันล้ม
บ่ว่าเฮาลงไปจูงน้ำลงไปอาบน้ำมันบ่ขึ้นนั่นบ่
อืมขึ้นเลย
เออ
ไปแล้วกัดไปข้างหน้าแล้วกัด
บ่มีมีหยังกัดมันติ
จบ จบ จักแล้วกัดมันกัดเสือห้องคุณเหตุ
เออ
เขาก็ดึงขึ้นมา
เจ้าว่าดึงขึ้นมา
เออเขาคอยนี่ได้ดึงขึ้น้มาตายอยู่ผู้ใดกลางน้ำผู้ใด
โอ อ๋อผู้เดียวจะดึงแพ้ซินะ
อ้าวมัน แผลเนาะว่านี่มัน อยู่น้ำหนำพี่เรา
เอ อ
มันดึงขึ้นมาพาดมาหัน
มันฟูฟูขึ้นมาเนาะ
เออมันฟูขึ้นมา
ตัวบ่ใหญ่ไปได้ซะเนาะ บ่ใหญ่ก็สมควรแล้วเขาเพียงหูเลย
เออน้องน้องเคยเรา
อืม อืม ควายน้องหนึ่งทุกคนเลย
น้องไหนน้องไหน
ฮอดสิเรียบร้อยแล้วเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ว่าจะเอาเฮ็ดผู้ละแสนเพิ่นเว้านะมันจังสบายบ่ได้ปั่นกันยากเขานี่ เพื่อแสนเป็นเงินประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละ เอาจากพูดเอาจากพูด
หาพูด
หาพูดพูดนะป้ามื้อแลงจะไปกินน้ำเด้อเสยเด้อ
ไปก็ไป
<laughs> เอาพูดเอาหลายแล้วจะไปกินน้ำไปตูดนี่
เห็นแหงไว้เมีย
ได้จากสอบไปในเขาหน้านะ
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยถอยแล้วเนี่ย
อ๋อเธอร้อยห้าสิบผู้
ถอยแล้วถอยแล้ว
สัมสกินนี่ กำลังย้ายพูดทนเลย ห้าสิบพูดพูดละแสน มีมารอถ่ากันหลายคนอยู่
เอาไปเที่ยวไม่ดี โอ้ตัวชายจะมองทุก
ใส่ก้อนใส่ก้อน
เฮ็ด
มันบ่เข้มข้นได้ไปปั่นนี่ใส่เลย กำลังปั่นเพี้ยทุกคนเลย ได้พูดซีนบ่ได้ตัวนี้นี่เขาบ่เอาได้นี่เลย
เอาวิชาการเขาเด้อ ถ้าวิชาการ
เออ บ่ได้ตัวนี้เลยแล้วแล้วนี่ ตัวนี้ตัวสำคัญเลยตัวนี้ก็ได้ บ่ได้เพี้ยโอ้คออ่อนแล้วนี่
นี่นะเฮ้ยเจอ
อ้าวใหญ่ถุงยางเรียบร้อยได้ได้ ก็จะฮอดยามคุบเลยนี่
ในกระดูกกระเดี่ยวติ่ง
อืมคุบซะเลยนี่เลย บ่ต้องใส่ผู้ของเฮาเนี่ยเฮามีแล้วเอ้า เออเฮามีแล้ว
ไม่ใช่เลย
เออ ตัวนั้นตัวนั้นใส่นะ ใส่พูดนี่ ปั่นพูดใส่ถุงยางเรียบร้อยทุกคนนี่หิวไปหิวมันโลดมัน
จะตายเขาชุบรถอะไรอู้
อ่ะถือว่าปั่นกันเรียบร้อยแล้วคนเลยผู้เซลๆล่ะ เดินทางกลับกันบัดนี้ ถ้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาเมื่อแรงพุ่นแหละเจ้าเฮ็ดลาบกินทุกคนเลย บ่ได้อยู่เฮือนนี่แหละ ถ้าเขามาแต่นาซะก่อน เฮ็ดลาบกินแรงบัดนี้ เออ เวลาว่างทุกคนเลยมาซอย เขาพอเสียวปั่นเข่ากันมื้อนี้นะ
เออเฮ็ดโลด
ซำซาซำซาพ่อเฒ่ามาแต่นากับแม่เฒ่าแน่ก็เฮ็ดลาบนอนเพียซื้อเพิ่นกิน <laughs> เร่งมือเร่งมือ ไวไวไว
มาเติมพลังนะกำลังกินเม็ดนี่
กำลังกินเม็ด <laughs> ก็กินเม็ดเข่าบ่ เพิ่มพลังข้าวเหนียว
เม็ดน้อยหลายขนาดนี้มาแล้วเพื่อจะเติมเด้อ
<laughs> สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องมันเลย เอ็ด ฮอดปั่นเบิดมือทุกคนเลยลอยปลายเป่าอะไรอยู่นี่นะ ลอยกว่าสอบละ มาแล้วแม่มาแล้วแม่ไปนั่งอยู่ฮะนะ แล้วปุ๊ดโหเลย โอ้บ่เมื่อยไปได้พอเขามาชีแล้วเลยเด้ประมาณสิบปลายเป่านี่แล้วพ่อผมมานะ โอ้แน่นอนเลย <laughs> อาทิตย์อันนี้ก็ได้ มัดเข่าเก่งซะได้เพิ่นนี่ได้มัดเข่าเกี่ยวเข่าโอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทางป่าในเรื่อง มัดกระเป๋าซื่อเมื่อยบ่ ฮะ คือถ้ายืนมัดกระเป๋าซะจะมัดได้เป๋าหนึ่งพอแห้ง <laughs>
นี้
ได้จากเป๋าปีนี้นะข้าวนานะ
นะ
อืม
มันก็ได้ห้าสิบเจ็ด
อ๋อยังบ่แล้ว
ยัง ปั้นอีกไม่แรงมองสิปลายเป่า
แล้วพร้อม นาน เอาเอาแม่ปิ้งเอาแม่ปิ้งนะเอาอะไรไปใส่นะ ต้มกระดูกทุกคนเนี่ย ต้มกระดูกควายเทน ไปเอานะ ของผู้เสี่ยวเนี่ยนะ กระดูกโคยมันทุกคนเลย ดูขาใหญ่มันนะ มามากินข้าวกินข้าวทุกคนเลย
บ้านเงิน
มาเนี่ยก็กินข้าวเองแล้วเนี่ย ลาบนอนพี่อ่ะ
อาชี
ที่ไปเอาซีนควายอะไรทุกคนเลย
กรุณกินข้าว
ไปล้างมือไปกินข้าวอยู่เทนไป
เฉลยมาเมื่อดู
มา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 
ลุงทิศ
ไป ไปหาล้างมือกินข้าวชูนิดหน่อยไปโต้งพักเขา
ฮะกินข้าวกินน้ำอิ่มกาเอาข้าวขึ้นรถทุกคนเลย แกเมื่อเล่าเขาแล้วบัดนี้ อ่ะยกยกยก กำลังเหือกำลังแห้งในสำนันใด
โอ้ตั้งร้อยเลยนี่นะ
อืม ผู้ที่หันผู้ที่แห้งในสำนันผู้ที่อยากได้อยากดีแหละนั่นลุยลุยลุย
ย่าเมื่อก็ย่าขับปู
ไปไปไปเดินทางเดินทาง เตรียมพร้อมเลยทุกคนเลย รอบนี้ยัดไปประมาณมอง รับเกือบห้าสิบห้าสิบสอบนอนอยู่นะห้าสิบเป๋า พวกเขาลอยปลาย อีกลบที่สองจะหมด
เข้าเขาได้เสียนี่นะ
เขาปุก
โอ้ยช่วย
เล่ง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  เลขสามเลขสาม ยาวเลย โอ้พอดีคำทุกคนเลยเจอฮอดอัน เหล้า เหล้าเพิ่นนี่สองเหล้าเราเพิ่นนี่กับเหล้านี่ เต็มเบิดคนจะเข้าไปในเฮือน เอาไปในเฮือนเด้อ เอาไปในเฮือนเลย เหล้าเต็มหมดแล้วเขาในเฮือน หักเข้าหักเข้าเข้าไปอีกเข้าไปอีก <laughs> สามคัน สี่คันทุกคนเลยแกมาหมดเลย หาเขาสองยังสอง ขมับ
อ๋อคือรถอันน้ำอาหารขอรู้
อ้าวโอ้ มาด็อกเตอร์เพิ่นใส่เสื้อเสื้อข้อขาดแล้วได้บาทนี่ได้โอ้ เงิน เงินเลขบ่ ทีมงานกันเงาเป็นเงากลับไปเอาลบที่สองทุกคนเลย บ่เบิดลบแรกนะ เอาไปสามคันลบที่สองเลย หลีกรถก็รถเขามาทุกคน มีรถเขาแก้เขามาทางแคบบ่วิดกัน
โอ้ยอย่าเยิ่งเชื่อกันเลยว่า
<laughs> ให้เยิงแน่คนรอกันดิ
รอแล้วมันรอรอคนก็เลยรอ
อะไรแก้เข่าทุกคนเลย
ไปแก้เขามีแต่รถ
เย็บ
บ่มีเบี้ยเย็น
ควันขนาด
ข้าวไปนั่งเอาไปเย็นพร้อม
ยินเบียร์พร้อมบ่
นี่ครับเอามา
โอ้ยลืมเว้ย โอ้ยลมกันแนวไปแต่ได้เงินได้คำแท้นี่ <laughs> หาเงินทางลัดบ่ อืม
นี่น้องโพธพรนี่ ก็ให้ แต่เงิน
มันยังบ่ขึ้นเท่านี้บ่
นอนหรือเปล่าเฮ้ย ยัง
จะไหนเขาเอาเขาขึ้นก่อนไปเด้อ
ไปนอนทางเพลง
เขาก่อนบ่ ยังอยู่เดินนี่ทน กับกล่องนะ
เขาก็ไม่โชคชัยอีมันรักนะ
เอาอีกเลยได้ทุกคนเอ้ยมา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  งวดนี้มีแจวงวดนี้ ตอนหับอัน
มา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 
เจ้าพ่อนาฟักห่วย <laughs> เบาจอมอลังการเพิ่น
เจ้าเจ้าพอนะพ่อห้วยเหรอวะ
เอ้ยเจ้าพ่อนาฟักห่วยได้นี่ใด
โอ้
เข้ามาเข้ามา
ทอนช่วยจุตัวร่อนเพได้หมด
เออมาสวยโพดเว้ย ดีแล้วยังจงไว้ซำนี้นั่นยังใครจะบ่ได้จำแจวเป่า มาดูมาดู
ปีนี้ลุบแล้วมา
มาแต่ มามามา
มาดำมา
มามา
มาได้ไหม ชื่อพูดนะนะ
แตงมาได้ฟาดน้ำนั่นคนเลย
ฮะนั่งแต่ว่าคือนุ่ยเหรอ
แซ่บคือเก่า
หูพับพับยังไงอ่ะ
ลาบนี่คนเลย ลาบสุกแล้วเนาะนี่นะ
สุกแล้ว จน ตอนนอนเพเว่นนี่เนี่ย
ตัวนอนเพียเบิดแล้วนอนเพียนะตัวนี้จะสุก
จะได้อัน รูปชื่อนะมันชื่อมาสิเนี่ย
เอาใจ
มานะเอ้ย
อ่ะเขากินน้ำแล้วกะเขาน้ำขึ้นรถขึ้นล่างบัดนี้ทุกคนเลย รอบสุดท้ายรอบนี้นะหมด บ่หมดก็เจ้าของคนมาแก้วเองบัดนี้ ต้องได้สูบยาจะไปใกล้กองเฟืองนะคนออกบ่ทันแน่ไหน บึ้มบึ้มบึ้มขึ้นเวทนี่แหละ งานเข่าอยู่แล้วบัดนี้
วัดน้ำมันกระเป๋าไว้ได้
เออพอใหม่เพิ่นแหละ เออ
มือแล้วไม่โทรหาน้ำมือเนี่ยกูมอดป้าแล้วดับแอ๊กหนึ่ง มือวัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เดินทางเลยเดินทางเลย
ไปไปก็จานน้ำประตูน้ำหลัง
อันนั้นเจ้าของร้านว่ามาสองคันพอดีแล้วว่ะ เพิ่นเบิ่งบ่คักเด้ มาได้ฟาดสี่คันเต็ม สตาร์ทเครื่องเอา ไป เหยียบสิ่งเลย สิ่งลอยเลย
มันจะเฮป่ะ
<laughs> บ่ยันเฮียนะ คะแนนจะ
เอาเฮเนาะ
เข้าเฮได้บ่
แค่เข้าไปแล้วกัน เอาเฮเฮอยู่ข้างฮะ เข้าลงไปไปมันยังเห็นอ้าว
จนขาขากลับจังเห็นนะ
เออมันจะได้เนาะวะ
อ้าวแล้วเวียกแล้วเย็นบัดนี้นะ เย็นแล้วเข้าไปหานอนนะบัดนี้ได้
แล้วก็ทำเพิ่นก่อน
อืม ให้เจ้าพ่อเพิ่นเย็นให้
ญาติ ญาติเพิ่นกินบ่ลงแน่นี่ทำความสะอาด
โอ้อนามัยเลยแนวมัน มันสะอาดสะอ้านแล้ววะก่อนสิกิน
เลยหมูป่าวันนี้อย่าลืมเด้
คะแนนมันได้นะมันบ่ได้ย้อนมีแต่ผู้อยากได้แล้วมันบ่ได้หมูนี่พอแต่ขึ้นป่าเดี๋ยวนี้รถไผก็จงเลยเด้อไผก็จงเลยเด้อมันบ่ได้แล้วนี่
แกกดไลค์กดไลค์กดอันนั้นให้ได้ว่าได้กินศีล เพิ่นว่าเลย
<laughs> นั่นเลย
มาแม่
ข้ามมังกรกินมีนะเฮ็ดแนวไหน
เรียกยาอะไรได้
เออถ้ามังกรกินมีเนาะ
มาแม่
ต้อง
มา
แอวเด้า
เออ
ปลาดูด
มาแม่
นั่นนั่นบ่โอ้ผู้เชี่ยวชาญนะค่อยฮู้จักเว้าในใด
เออ
ผู้ผู้เชี่ยวชาญนี่เว้าบ่เป็นนะนี่
นู่นปืนขึ้นข่าวเขาบอก
อันนี้บ่ฮู้จักบ่ผู้ถามนี่เนาะเออถือว่าผู้นี้เชี่ยวชาญได้เพิ่นฮู้จัก เออ อืม
หาคนลิงไปทำมักนั้นรถ
ฮะ
แต่ก็ลิงก็มี
แม่ทำก็ลิง
เริ่มเมาแล้วเป็นไปแล้วทุกคนเลย
มีหมด
กลางดอน ดูดห้ามกระเทหน้าก็มี
ฮะ
สาวของกันเลย
โดดข้ามกระเทนะ อะไร
เฮ้ย
ข้าวคนยังไงนะ
กูตุ้ยปุ๊ดเลยเหรอ
บ่
เลยเจ้าวะ
เอาออกมาแล้วมันหลุดเลยนะเบิ่งอะนะมันปุดเลยไป แฉกันเชิงมันนะ
บ่ บ่บ่แม่นจังหวะหลุดได้
ฮะ
จังหวะโดดเข้า
กระดาโดดเข้า
เออ
ว่าจะลงทุนย่างไปกลางทุ่งนาพอเต้นข้ามคนาจะมาใหม่พอแห้งเลยนี่
เฮ้ย
ข้ามคันหน้านี่ข้ามขานะนะ
เออนั่นนั่นบ่โอ้เนี่ยบ่จากเนาะเห็นได้สั่น
บ่จักเลย
เฮ้ยเต้ย
เดียว
คิดว่าย่างไปข้ามคนาจะมาใหม่โย่บ่แห้งเลยสิ
อนุมัติอนุมัติเขาจะเอาไหมนะจ๊ะ
ไปเลยแม่
เดียว เอาละของไปเรากินนู้
ไปเชื่อเลยเชื่อโจงนะ
สบายดียามเช้าทุกคน หลังจากเมื่อคืนนี่เมาเมื่อคืนนี่นะ ไปปั่นเขาซอยเขาผู้เสี่ยวคืนนี่ว่าจะมาเฮ็ดลาบซีนกินกันเลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ <laughs> เขาเมียเขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพากันเฮ็ดกินเลยอันนี้ไปซอยเวียกเขาละ แล้วอยู่พุ่นเลยนะทุกคนเลย มื้อนี้ก็จะมาขนเฟืองมื้อนี้ขนเฟืองขึ้นห้างก่อน ขนเฟืองขึ้นหางแล้วจะค่อยขึ้นป่าอีก ขนเฟืองหางกับแม่น้ำหวาน สองคนก็บินป้อนมาเนี่ยนะโอ้ เป็นสาม อันนั้นผู้เล่นเนาะนั่นนะป้อนสิ เจียว ขึ้นหางเฟืองไว้ทน เฮ็ดหูมาป้อนลูกเออเด้ได้ย้อนอยู่ได้ อืม อืม
เก่งมากปะเนาะ
เอาพี่แต่สำหรับคลิปนี้กา เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขุสุขคนครับชมคลิป แต่ต้นจนจบ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่แต่คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี